หน่อไม้ที่ได้มาหั่นเสร็จแล้วล้างสักหนึ่งน้ำ แล้วก็ตั้งไฟต้มเลย ต้มแล้วก็ใส่ใบน้อยหน่าไปด้วย จะทำให้ หน่อไม้หวาน นี่ค่อยๆหั่นไปนะ หน่อไม้ปลูกเอง มาเริ่มกันเลยว่าเราหาที่ไหนบ้าง นี่แขนงก็เอานะจ๊ะ นี่เป็นแขนงก็เอา เพราะว่า มันก็ทานได้นะ นี่ได้แขนงมา2แขนงละ ไปหาหน่อ อันนี้หน่อเล็กหน่อน้อยก็สะสมไว้ เก็บมาเลย นะ นี่ หัก เดี๋ยวรวมๆกันก็ได้เป็นหม้อแล้ว เสร็จแล้วก็เอามาหั่น นะ หั่นบางๆ เราจะต้มก่อนสัก 1-2 น้ำนะ เพื่อจะได้เอาไปทำแกง จะเป็นแกงคั่วก็ได้ ไม่งั้นก็เอาไปทำหน่อไม้ดอง แต่ว่ารอบนี้จะเอาไปทำแกงคั่ว ไก่ใส่หน่อไม้ต้ม นะ หวานๆ ก็เลาะออกให้หมดเลย ไอ้ที่แข็งๆอ่ะนะ ที่มันเป็นแขนง ถ้ามันแข็งๆก็ไม่เอา นะ เอาที่มันอ่อนๆ เพราะว่าเรากินเอง เวลาไปซื้อเราเลือกไม่ได้ว่าจะเอาอ่อนหรือเอาแข็ง เขาหั่นมาให้พร้อมเลย ก็ต้องซื้อแบบนั้นนี่ ของเราเลือกเลยอ่อนๆนะ นี่เห็นไหม อ่อนๆทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างสักหนึ่งน้ำ อันนี้นะ ข้อเหนียวๆเนี่ย เขียวๆเนี่ยนะไม่เอานะ เขียวแก่ๆนั่นน่ะ มันเหนียว มันแข็ง เอาที่มันเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ นะ หั่นเนี่ย รู้ได้เลยว่าแข็งหรือไม่แข็งนะ นี่ อันนี้เป็นแขนงมันนะ แขนงมัน อย่าหั่นชิ้นใหญ่มากนะ ใส่ใบน้อยหน่าไปด้วยนะ สักรอบหนึ่งสัก 5-6 ใบ 2 รอบก็นั่นแหละ 10 ใบ ต้มน้ำ ล้าง ต้ม1น้ำ แล้วก็ล้างก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต้มอีกหนึ่งน้ำ หน่อไม้มันจะหวานมาก ไม่ต้องใส่ผงชูรสหรือไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ ใส่แค่ใบน้อยหน่าอย่างเดียว เพราะว่าเราลองมาหลายหลายครั้งแล้ว แล้วก็ทำสำเร็จด้วยว่ามันหวานจริงๆนะ มันหวานจริงๆ ก็ นี่ถ้ามันเป็นเปลือกที่อยู่ตรงที่เราตัดมาแล้วมันเป็นแบบ เป็นแง่งๆมันแบบนี้นะ เพื่อนๆก็เลาะมันออก แล้ว เรา ทำกินเองต้องใส่ใจ นะ นี่เห็นไหม แล้วก็ล้างสักหนึ่งน้ำก่อน แล้วเราไปต้ม2น้ำ ทำแกงคั่ว ไก่ใส่หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดนี่แหละนะ นี่ต้มใส่ใบน้อยหน่า2รอบ แค่นี้แหละเพื่อนๆ เราก็ได้กินของอร่อยๆแล้วนะจ๊ะ